สอบความสามารถ อ่ะยายมีขายหอยยายมอยขายหวีอ่ะ
ยายมีขายหอยยายไว้ขายหวี
เอาเร็ว
ยายมีขายหอยยายไว้ขายหวียายมีขายหอยยายไว้ขายหวี
ๆเช้าเย็นเช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัด
เช้ากินผัดผักกินกินผัดผัก
<laughs> ฟักผัด
เอาผักผัด
เช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัด
เช้ากินผักผัก มันสลับกัน
เอาไว้เช้ากินผัดฟัก
เช้า เช้ากินผัดผักเย็นกินผัดผัก
กินฟัก ฟักผัด <laughs> ฟักผัก เช้ากินผัดฟัก
ผัดผัก
เย็นกินฟักผัด <laughs> พูดไม่ได้นะอันนี้
เย็นกินผักผัด เช้ากินผักผัก
ผักผัดได้ไงผัดฟัก <laughs> ผัดฟักบอกว่าผักผัดเอา เอาเอาเอาอันใหม่ละนองระยองยะลา
ยะนองยะละ
ละนองระยองยะลา
ละนองระยองระยา
ระยาไม่มียะลา
ยะลาละนองระยองระยา
ระนอง ไม่มีระยายะลา
ละนองระยองยะลา
<laughs> พูดเร็วๆสิ
ละนองระยองระยา
ระยามาจากไหนระนองระยองยะลา
ละนองละนองยะลา
ระนองระนองมาจากไหนเนี่ยระนองระยองยะลา
ละนองระยอง ละนองระดอง ละนองระยองระยา
ไม่ได้ระยาอีกแล้ว
ละนองระยองยะลา
ยะลา เอาเร็วๆ
ละยอง ละนองระยองยะลา
เออได้แล้วเอา
ยะนองระยองยะยา
ยะนองไม่มียะนองระนอง
ละนองระยอง ยะลา
เออเอาไว้
ยะนอง
<laughs> ไม่มียะนองระนองระยอง
ละนองยะยอง
<laughs> ระ
ละ ระยองระยองระยา
เนี่ย <laughs> เหมือนกับไปใหญ่ยะยองยะยองยะยายะยองยะยองยะยา
ระยองละนองระยา
ไม่ละยาหรอกยะลา
ละนองระยอง
ยะ
ยะลา
ยังผิดอยู่เลย
เห็นไหม
ละนองไม่ถูกก็ไม่ละนองระยองยะลาละนองระยองยะลาละนองระ
เอาเปลี่ยนบ้าง ยายมีขายหอยยายไหมครับปุดปุด
เอาไหม เช้ากินผัดฟักเนี่ยหนูพูดไม่ได้เช้า
เช้ากินผัดฟักเย็นกิน เช้ากินผัดผักเย็นกินผัดผัก
ฟักผัด
เช้ากินผัดผัก
ผัดฝักเลยนี่แหละฟัก ฟักผัดฟักผัดบอกว่าฟัดผัก มันพูดสลับกัน
เช้ากินผักฟักเย็นกินผักผัด
มั่วอย่างนะเช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัด
เช้ากินผัดผักเย็นกิน
ทำไมมันพูดไม่ได้อ่ะ
ฟัก
เช้ากินผัดฟัก
เช้ากินผัดฟักเย็นกิน
เย็นกินฟักผัด
ฟักผัด
เอาใหม่
เช้ากินผัดฟักเย็นกิน ผัดผัก
ฟักผัด ผัดผักมาจากไหนอะ เช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัดเช้ากินผัดฟัก
เช้ากินผัดผักเย็นกินผัดผัก
ผัด เช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัดเช้ากินผัดฟักเย็นกินไม่ผักอ่ะ
เช้ากินผัดผักเย็นกิน สัก
สักกะหล่ำมีที่ไหนเช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัด
ฮะเย็นกินอะไรอะ
เช้ากินผักผัดเย็นกินผักผัด
เช้ากิน
เช้ากินผักผัด พูดผิดพูดผิดเองเช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัดเออแม่ก็พูดผิด
ผักผัด เช้ากินผักพัดเย็น
เช้ากินผัดฟัก ผัดฟัดผัดฟัดมาจากไหนอะเช้ากิน
เช้ากินฝักพัด
ผัดฟัก ผัดฟักเช้ากินผัด
เช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัด
เออถูก
เช้ากินฝักพัด เย็นกินฝักผัด ผิดอะไรอ่ะ
ฝักพัดฝักพัดมีที่ไหนผัดฟัก ผัดฟักใครบอกฟักผักฟัด ฟักผัดไม่ใช่ผัดฟักไอ้ไม่ใช่ฟักผัด ก็ถูก อันไหนถูกอันไหนผิดงงแล้ว ผัดฟัก
เช้ากินฟักผัด เช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัด
ฟักผัด
ผัก
ใช่ปะ
ผักผัดไม่มี
ผักผัก ผักผัด
ผักผัก
เช้ากิน
เปลี่ยนบ้าง
อย่าได้นะมองอย่างนี้มอง แล้วหนู ทำไมมันพูดยาก นั่นหนูไม่รู้ อาจารย์มีไอ้หนูเคยพูดไหมกล้วยตานี ยังไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้พูดเลยกล้วยตานีไป เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เอา
กล้วยตานี
พูด
กล้วยตานีไปเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวี
อะไรนะไม่ เอา
ไปหวีเดียว เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไป
ก็แม่บอกว่าไป แม่บอกว่าไปหีเหี่ยว
<laughs> ไม่ใช่หวีเหี่ยว หนูอย่ามั่ว หนูพูดไม่ถูกเอง เขาอันนี้ทดสอบว่าจะพูดได้ไหมแยกภาษาถูกไหม
เอาคำอื่นเอาคำยากๆหน่อย
คำไหน คำไหนล่ะ นึกไม่ออก
ที่แม่มี
นึกไม่ออกไง
นึกไม่ออก
เอาเอาแล้วพรุ่งนี้มาคิดใหม่วันนี้คิดไม่ออกละ
เช้ากินพักผัด
<laughs> ยังผิดอยู่ดีฟักผัดไม่ใช่ฟัดผัด
เช้ากินฟักผัดเย็นกินพัดผัด กินเช้า
มันก็ยังผิดอยู่ดีอะนะ
เช้ากินผักฟัด
<laughs>
ฟักผัด เช้ากินฟักผัด
ผัดผัก
เย็นกิน
ผัดผัก ไม่ใช่
เช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัก
ผักผัด
ฟักผัก
ผักผัก
เช้ากินผัดฟัก เย็นกิน ส้มผัก
มัวแล้วมัว
เช้ากินผักพัด เช้ากินผักผัด
ไม่ใช่
เช้ากินผัดฟัก เย็นกินฟักผัด ใช่ไหม
เออพอแล้วพอแล้วถูกแล้วทีนี้นอนดีกว่า
เช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัด
นอนดีกว่ากุดไนแล้วไม่ไหวแล้ว
เช้ากินฝักพัดเย็นกินฟักผัดเช้ากินฝักพัดเช้ากิน
มันมัวแล้วมัวแล้วมัว ฝักผัดผัดไหนผัดฟัก ผัดฟักไม่ใช่ฟักผัด
เอาคำอื่นที่หนูยังพูดไม่ได้ดิ
ยังจำไม่ได้นึกไม่ออกเลย
คำอื่นที่หนูยังจำไม่ได้
เออละนองระยองยะลา
ยะนองยะยองยะยา
ยองยะยา ยะยองยะยองยะยา
ละนองละยองละยาละนองละยองละยาละนองละยองยะยา
ละยาไม่มียะลา
ยะนองละยองละยาละนองละยองละยา
พอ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 
เอาคำใหม่ที่แม่บอกตอนสุดท้ายดิ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานี หวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
เอา กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว
เหลือหวีเดียว
เหลือหวีเดียวปิวแหว่งไป
หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา
ยุยหวี
พอแล้วพอแล้วนอนดีกว่าง่วงนอนแล้ว Good night.
บ๊ายบายจู